สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ สาลิ จะมาสอนวิธีการทำ quest เริ่มแรกในการเล่น The Sims Free Play นะคะ วันนี้จะมาสอนสัก 2 quest ละกันเนาะ ว่าเล่นกันยังไงให้มันถูกตาม quest เราจะได้ไม่ต้องรอนาน เราจะได้ item ที่มากขึ้นนะคะ โอเค พอโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นหน้านี้ใช่ไหมตึดึง มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือ การโหลดครั้งแรกเลย เราไม่เคยเล่นเลย เพิ่งมาเล่นครั้งแรกก็จะมีการใส่รหัส รหัสนี้นะคะที่ สาลิใช้นะคือ 1111 1เลข1 3ตัว แล้วก็กดโอเคนะ แล้วเราก็จะเจอหน้านี้ เราก็กดตัวที่สีเขียวด้านล่างเลย ตึ๊บ ต่อมากด start new game นะคะ ปึ๊บ นี่ เราก็รอเกม เสียงก็จะมาละ เสียงมาไหมอะ อันนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงเนาะ ก็จะได้ยิน ได้มากขึ้น โอเค โอเคค่ะ เราก็อยู่หน้าบ้านเราเนาะ เรากดเข้าไปเลยในบ้านเรา อันนี้คือ quest แรกนะคะ คลิกเข้าไป ครั้งแรกก็จะเจอตัวละครเลย เราอยากให้ชื่ออะไร เพศไหน ได้หมด นี่เพศหญิงนะคะ นี่เพศชาย จะเอาเป็นเพศชายละกัน เราไม่อยากแต่งตัวนาน เราก็เลือก นี่ แรนดอม ได้หมด มันมีอยู่ 2-3 ตัวเอง เอาง่ายๆแล้วกันเนาะ พี่ถังสี โอ้ อันนี้น่าสนใจ โอเค ถ้าใส่สีขาวก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อเขาดีกว่า ชื่อเคนมันไม่เหมาะ ชื่ออย่างอื่นดีกว่า ชื่อสมชายละกัน สมชายนามสกุล สมชายนามสกุล <laughs> รวยจริงแล้วกัน สมชายรวยจริง รวยจริง โอเค สมชายรวยจริง <laughs> โอเคค่ะ เราเข้าไปที่เกมได้เลยนะคะ เลือก ตัวละครซิมเสร็จแล้ว 3 นาทีแล้วอะตั้งนาน <laughs> โอเคค่ะ ตัวนี้เขาก็จะสอนวิธีการใช้นะ เราก็ทำตามเขาเลย ทำตามที่เขาบอกเนาะ หมุนค่ะ ต่อไปขยาย ต่อไป ย่อนะคะ โอเค quest แรกขึ้นมาแล้ว อันนี้คือ quest สอนวิธีการใช้ตัวละครซิมต่างๆนะคะ แต่เราก็ต้องทำให้ครบเนาะ เขาบอกให้กดตรงเก้าอี้เหรอ เราก็กด ชักโครก เรากดไป เลือกไปเลยค่ะ ไอตัว เหมือนลูกศรกลมๆนี่เราสามารถหมุนได้นะ วางตรงไหนก็วางไปก่อน สำเร็จ ถ้า quest สำเร็จจะขึ้นแบบนี้นะคะ โอเค นี่ quest ต่อไปเดี๋ยวค่อยดู เห็นไหมเอ่ย เงินเพชรเรานะคะ ขึ้นแล้วหลังจากที่เราได้ทำการ เพิ่มอะไรของเราไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ใครอยากดูก็เข้าไปดูในคลิปที่แล้วได้นะ quest แรกก็คือ นี่เลยเขาให้เรานั่งชักโครก กดที่นี่ ตัวสีเขียว เอาเร็วๆสิพ่อ เราอยากให้ทำไวนะคะ เราใช้เพชรเลย ใช้ได้ไหม ใช้ได้ ใช้เพชรเลยค่ะ ไว นี่ แล้วเราก็ผ่านแล้วนะคะ เวลาเราได้เลเวลที่2เนี่ย อุปกรณ์เสริมที่ได้มานี่คือแบบนี้นะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ตอนนี้ เขาก็ให้เรากด 2อย่าง แล้วก็กดนี่เลย คือให้เราดูสถานะนะคะ นี่ quest ทำได้ 8% ละ ต่อไปเขาให้ทำอะไรล้างมือ ล้างมือนะจ๊ะ ถ้ามันไม่นานเราก็ไม่ต้องใช้เพชรนะคะ แต่เพชรเรายังไงมันก็ไม่หมดอะ ใช้ไปเถอะ <laughs> สนุกดี อยากซื้ออะไรก็ซื้อเนาะ เสร็จแล้ว ให้ทำอะไรต่อ นี่เลยค่ะ เลือกไปที่ตัวเฟอร์นิเจอร์เนาะ เขาบอกว่าให้เราขยับขยายอะไรก็ได้ พี่สาก็จะ ขยายห้องนอนแล้วกัน อันนี้จะไม่เสียเงินนะคะ โอเคก็สำเร็จ กลับไปซะ อันนี้เนี่ยเขาให้เรา ทำอะไร อ๋อ เข้าไปที่เมนูนะคะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนพื้นค่ะ เราอยากเปลี่ยนพื้นอะไรอ่ะ ห้องน้ำละกันเนาะ เอาสีเข้มๆมา เอาสีน้ำเงิน แล้วก็คลิกไปที่ห้องน้ำ นี่ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 75 นะคะ 75 แต่เราไม่เป็นไรตังค์เราเยอะ โอเค รูปต่อไป quest ต่อไปให้เราเปลี่ยนวอลเปเปอร์ ห้องน้ำเราสวยแล้วอะ แต่ห้องนอนวอลเปเปอร์เราไม่สวย เอาเป็นสีเขียวละกัน นี่ quest เราก็สำเร็จนะคะ ได้เลเวลที่ 3 นี่ ได้พื้นมาใหม่ อุปกรณ์การทำขนมมากมายต่างๆนะคะ ต่อไป ก็ให้ทำอะไรเอ่ย ซื้อหลอดไฟ บ้านเรายังไม่มีหลอดไฟนะคะ เอาอะไรดีอะ เอาแพงๆเลย <laughs> เอาไม่แพง เอาสวยๆแล้วกัน เอาไว้ตรงนี้ quest เราสำเร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็ ดูซิว่าเขาให้ทำอะไร ขยับ ขยื่น สิ่งของ เนี่ย ไว้ตรงไหนก็ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ต่อไปให้เราไปเปลี่ยนชุดนะคะ ให้เราเปลี่ยนชุด ในขั้นตอนนี้เนี่ย เขาจะ เขาเรียกว่ายังไงอะ เขาจะบอกเราซะส่วนมากให้เรารู้วิธีการต่างๆเนาะ เราเปลี่ยนชุดอะ <laughs> เปลี่ยนเป็นอะไรดีอะ อันนี้คือการโหลดนะคะ โหลดซื้อใช้เงินซื้อนะ มีทั้งลูกตาสีอะไร ทรงผมไม่จ้าบมากเลย <laughs> สีสันอลังการหมวก แต่หมวกไม่ค่อยแนะนำ โอ้ หนวดเข้า สวยนะเนี่ย อันนี้หนวดสวยเนาะ เดี๋ยวดูก่อนหนวดเขาสีอะไร อ๋อ สีออกแนว น้ำตาล น้ำตาล นี่แล้วกัน เราก็ซื้อไปนะคะ นี่มีแว่นแบบ เท่เจาะหูเจาะจมูก โอ้ ลุง เอาลุงใส่ด็อกดีกว่าเอ้ย บ้านใครเรียกด็อกบ้าง ต่างหูอ่ะ <laughs> บ้านเราเรียกด็อก <laughs> ไม่ใช่หมานะ ต่างหู เอานี้ละกัน 2,300 แจ่มมาลุง ลุงสมชาย <laughs> โอเค ไปเปลี่ยนให้ลุงสมชายกัน ใส่ด็อกเลย นี่ด็อก โอ้โห ด็อกลุงเท่มากเลยอะ แล้วก็มีอะไร หนวดนะคะ นี่ อุ๊ย สวย เราเปลี่ยนทรงผมให้ลุงสมชายด้วย สีมันไม่เท่ากัน สีนี่เหรอ โอ้ย ไม่เอาอะ เอีย นี่ มันจ้าบเกินไปไหมเนี่ยลุง นี่เดี๋ยว นี่ โห สมชายเซอร์มากอะ เอานี้แล้วกัน เอาเซอร์ ตาสีอะไรดีอะ ตาสีฟ้าละกัน เสื้อผ้านี่ เซอร์ขนาดนี้ใส่แบบโบราณไม่ได้แล้วลุง นี่เลย ลุงสมชาย อันนี้ละกัน กางเกง เอ้ย แว้นดิ เสื้อเนาะ โอ้ โอเค รองเท้า คือใครอยากเปลี่ยนอะไรก็ตามใจนะคะ อันนี้ชอบแนวนี้ เซอร์เซอร์อยู่บ้านแล้วกัน โอเค ถูกต้อง สมชายรวยจริง เฮ้ย เซอร์มากเลย สมชาย <laughs> quest นี้นะจ๊ะ เขาให้ทำอะไรต่อ กดไปที่นี่ เลื่อนดูเลย ต้นไม้ เขาให้เราเลือกปลูกต้นไม้นะคะ นี่แปลงผัก ไว้ตรงไหนดีล่ะ สมชาย ไว้นี่แล้วกัน ไว้บ้านเนาะ สมชายซื้อแปลงผักเรียบร้อยแล้ว quest ต่อไปเขาให้ทำอะไรเอ่ย ให้ปลูกด้วยนะ ครั้งแรกนี่ทุกคนก็จะเจอพริกหยวก ปลูกพริกหยวกซะ สมชายปลูกพริก เร็วๆเข้า เร็ว อยากให้เร็วๆนะคะ เราก็ใช้เพชรเลย นี่ ได้แล้ว โอเค ต่อไป นี่ เราเลเวลที่4แล้วนะคะ ไวมาก ขึ้นได้ไวมาก โอเค ดูที่ตู้จดหมายหน้าบ้าน ได้เงินอีก71เนี่ย โอเค ผ่าน quest ด้วยนะจ๊ะ เราต่อไปให้เราไปดูที่กดที่ตัวนี่นะคะ ปราสาทหรือแผนที่ กดดูเลย เขาให้เราเก็บเงินนะคะ นะเราก็เก็บไป เฮ้ เสร็จแล้ว เลื่อนเลยค่ะ เขาให้เราไปสร้างสถานีดับเพลิงนะคะ นี่ค่ะ เขาให้สร้างสถานีดับเพลิงอยู่ แล้วก็สร้างสถานีดับเพลิงนะคะ เราอยากให้ไวใช่ไหม ใช้เพชรเลยจ้า แล้วคลิก โอเค ต่อไปเขาให้ ตัวซิมเนี่ยทำงานที่สถานีดับเพลิงนะคะ เราก็ให้สมชายไปทำงานที่สถานีดับเพลิง สมชายเอาไปทำงานนะ สมชายทำงาน นี่ สมชายได้งานทำแล้วนะคะ ต่อไปเราต้องเพิ่มบ้าน เพื่อนบ้านสมชายนั่นเอง โอเค อันนี้เป็น บ้านที่เขามีให้เราเนาะฟรี เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนกันใหม่ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนกันเนาะ บ้านแบบนี้มันต้องตกแต่งเยอะ มันอาจจะนาน เขาให้เราเพิ่มคนเลย อันนี้ก็ จะเพิ่มเร็วๆไม่เลือกละ เมื่อกี้สมชายแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นผู้หญิงดีกว่า เฮ้ แรนดอมเลยจ้ะ สมชายยังเท่เลยอะ เอาคนนี้ดีกว่า ชื่ออะไรดีอะ ชื่อมะขินละกัน มะขิน มะขินหรือ ขิน คิน มะขิน มะขินขอขายดีกว่า <laughs> มะขิน เอ้ย เอ้ย ขิน มะขิน เมื่อกี้รวยจริงใช่ไหม มะขิน งาม แท้ละกัน มะขินงามแท้ <laughs> โอเค แล้วก็ไม่เลือกมากนะคะ คือตัวซิมมาแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลย เพื่อความรวดเร็ว เราก็รอไปสิ โอเค มะขินมาแล้วอ่ะ ต่อไป นี่เลย เรากดตัวคัพเค้กนะ คือเป็นการเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างในตัวมะขิน เราก็ใช้ไปเลย เรามีเพชรเยอะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ได้เลเวลที่5นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เลือกนี่เลย อะไรอ่ะที่มันมีอยู่ในกระเป๋าเรา นี่นาฬิกา ไว้ตรงไหนก็ได้ ไว้ตรงนี้ใกล้ๆ เห็นนะ แล้วก็กดไปเลย โอเค ทำอะไรต่อ แล้วก็เปิดดูนะคะว่ามีใครบ้าง นี่ แล้วเขาก็บอกว่าให้เรียกใครเนี่ย กดเรียกซิมมาบ้าน1คน จะใครล่ะ ต้องกดเรียกสมชายสิ สมชายมาหา สมชายมาแล้ว สมชาย ว่าไงจ๊ะ เฮ้ สมชายมาแล้วนะ กดสลับซิม สลับ โอเค สลับแล้ว แล้วก็ให้ซิมคุยกันนะคะ นี่เร่งเลย คุยกัน สวัสดีจ้าสมชาย ฉันชื่อมะขินนะจ๊ะ จ้า สวัสดีจ้า สมชายทรงผมเดียวกับมะขินเลย <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะคะ เขาให้เราไปสร้างสวนสาธารณะ นี่เราก็สร้างเลย เงินเราเยอะ เก็บเงินไปด้วย ใช้เพชรไปเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว สวนสาธารณะ โอเค ถือว่าอันนี้คือ quest พื้นฐานเนี่ยเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วต่อไปจะเป็น quest ทำกับข้าวเนาะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน คราวหน้าละกันนะคะ เดี๋ยวจะรีบทำ แล้วก็มารีบต่อเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกการติดตาม วันนี้เรามีทั้งสมชายและมาคินนะคะ บ้านติดกันเลย ใครสงสัยหรือว่าทำอะไรไม่ถูก หรือว่ายังงงกับการเล่น quest พื้นฐานนะคะ สามารถสอบถามได้ใต้คลิป กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ จะสับตะไคร้ให้ก็ได้ก็ดีนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการติดตามค่ะ เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย